สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่ไก่วิงแซบ
ไก่วิงแซ่บ
<laughs> ถ้าแต่ละคลิป ไก่ที่ผมซื้อมาทำไก่วิงแซบนี่มี3อย่างนะครับมีน่องไก่ซื้อมากิโลละ60 บาท ปีกบนแต่ว่าบางคนเขาเรียกน่องเล็กนะครับซื้อมากิโลละ85 บาทแล้วก็ปีกกลางกิโลละ155 บาทแต่อันดับแรกต้องเอาไก่ไปล้างให้สะอาด
พ่อ วันนี้ไม่มีตามเครื่องเลย
เอาไก่ไปล้างลูก
นั่นไง <laughs> ค่ะ
โป้ยไก่
พ่อไก่เนี่ยให้เบลหมักหรือว่าพ่อจะหมักเอง
เอามาเดี๋ยวหมักเอง
ค่ะ พ่อไก่ล้างเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ ขอบใจมากลูกเมื่อล้างไก่เสร็จแล้วก็ต่อด้วยการหมักใส่เกลือ ใส่น้ำตาลใส่พริกไทยดำป่น ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงวิงแซบ ใส่เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดานี่ช่วยให้ไก่ฟูไก่นิ่มหรือที่สมัยนี้เขาเรียกว่าไก่เนื้อเด้งนั่นแหละครับแล้วก็ใส่น้ำเปล่า ขออนุญาตคลุกด้วยมือนะครับ เมื่อขยำจนทั่วแล้วก็ไปหมักไว้ในตู้เย็นสัก1 ชั่วโมง ขณะรอเวลาหมักไก่เราก็มาผสมแป้งไว้มีแป้งสาลีแป้งทอดกรอบ ผงวิงแซบแล้วก็คนหรือว่าคลุกให้เข้ากัน เมื่อผสมแป้งเสร็จแล้วก็ไปต่อด้วยผสมผงวิงแซบไว้เขย่าไก่ด้วยเลยครับ
พ่อส่วนผสมผงวิงแซ่บอยู่บนโต๊ะนะจะเตรียมไว้ให้แล้ว
มีผงวิงแซบ ผงลาบ แต่ว่าพิเศษเลยเนี่ยผมใส่ข้าวคั่วด้วยนะครับจะได้หอมๆ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เมื่อคลุกเสร็จแล้วก็เอาไว้เขย่าตอนไก่ทอดเสร็จแล้ว <laughs> สุดท้ายก่อนเอาไก่มาชุบแป้งทอดเราต้องผสมนมสดกับไข่ไก่เตรียมไว้ด้วย นมสดไข่ไก่ แล้วก็คนให้เข้ากัน หรือตีนั่นแหละพี่น้องเนี่ยตีให้เข้ากัน เมื่อเตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วไก่หมักก็ครบเวลาเราก็มาลงมือชุบแป้งทอด <laughs> เริ่มจากชุบแป้ง อย่างนี้นะครับนี่ อย่างนี้นะครับ สะบัด แล้วมาชุบไข่ อย่างนี้นะครับทั่วๆเลย แล้วก็กลับไปชุบแป้ง อย่างนี้นะครับ วนอยู่อย่างนี้ครับสัก2 รอบ3 รอบสะบัด แล้วกลับไปชุบไข่ อย่างนี้นะครับนี่3 รอบนะครับ นี่ครับ แต่ว่าใครจะชุบน้ำเปล่าก็ได้นะครับแต่ว่าผมอะ <laughs> ทำกินเองครับไม่เป็นไร จิ้มจิ้มจุ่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 มไปได้ครับนี่ แล้วก็สะบัด แล้วก็ใส่ถาดไว้ นี่ผมชุบทีเดียวเลยเวลาทอดจะได้สุกพร้อมกัน
Okay.
ไฟประมาณนี้นะครับพี่น้องไม่ต้องแรงเกินครับผม เมื่อลงไก่ทอดหมดแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับต้องรอสักพักก่อนนะครับ หรือว่าให้ไก่เนี่ยสุกเป็นข้างๆไปครับผมเมื่อทอดไปได้สักพักแล้วเราก็มากลับดู โอ้ สีสวยมากเลยครับนี่สีกำลังสวยเลยเป็นสีชมพูอ่อนๆนี่ครับสวยมาก นี่ครับ <laughs> สีสวยจริงๆพี่น้องเนี่ยเขาบอกแล้วการทอดไก่อะไฟอย่าแรงไฟปานกลางก็พอสวยมากๆสีสวยมากๆเมื่อกลับด้านไปพักหนึ่งแล้วเราก็มาพลิกดูนะครับว่าได้หรือยัง โอ้ได้แล้วครับพี่น้อง นี่งั้นเราตักขึ้นได้เลยครับผมนี่ สีสวยมาก นี่ เราต้องตักวางบนตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะครับก่อนจะเอาไปเขย่ากับผงวิงแซบ นี่ครับ เมื่อทอดไก่เสร็จหมดแล้วก็เอาใส่กล่อง แล้วใส่ผงวิงแซบ แล้วเขย่า เช็ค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 เขย่าเสร็จแล้วมาเปิดดูกันครับ โอ้สีสวยมาก <laughs> ไอ้ยะน่องไก่เล็กน่ากินจังเลยสีสวย เช็คเช็คเช็ค นี่ปีกไก่กลางก็สวยน่ากิน เสร็จแล้วไก่วิงแซบ ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรก จำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กด
ข้าวเหนียวมาแล้วจ้า
ี อ้าว มีข้าวเหนียวด้วยเหรอลูก
ค่ะ
ฝนจะตกแล้วเพราะว่าจะกินไก่ชิ้นเดียวเอง
กินไก่ชิ้นเดียวแน่ใจเหรอพ่อ
<laughs> งั้นเอามา โอ้โหข้าวเหนียวร้อนๆเลยงั้นขออนุญาตเปิดมือนะครับ
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
ค่ะ
สุดยอดมากลูก อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง
มันเลยค่ะพ่อ
มันเลยเหรอลูก
ค่ะ ผิวเลยค่ะทุกคนโป๊ะกายใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
โป๊กาย ใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะ
<laughs> พ่อหมดแล้ว
อ้าว
<laughs>
เชื่อไหมว่าพ่อดูใน YouTube นะแล้วพ่อมาทำ ไม่นึกเลยพี่น้อง <laughs> ว่าจะทำได้อร่อยมากเลย ชอบอะอร่อยจริงๆ
พ่อ ไหนว่าจะกินชิ้นเดียว
จะทักทำไมไม่ทักก็ไม่มีใครรู้
พ่อขอข้าวเหนียวหน่อยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่รู้
ขอบคุณค่ะนี่ น่องเล็กค่ะ
ปีกกลางครับ <laughs> เนี่ย ผงวิงแซบอะถ้าใส่เยอะก็เค็มนะ
ค่ะ
ดีๆนะว่าผมใส่พอดีเลย <laughs> อร่อยมากๆเลยอ่ะ
แซ่บแซ่บใช่ไหมพ่อ
น้ำเย็นครับผม อ
อร่
ร่อยขอบคุณคร
อย ขอบคุณค่ะ
ั บ พ่อกินจนจิ้งตกทักเลยอ่ะ
แกพ่อ
<laughs>
พ่อกินจนจิ้งจกทักเลยอะ
แกพ่อ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลบบ้า